สายฝนโปรยลงมาในค่ำคืนอึมครึม บ้านหลังใหญ่สีขาวที่ตั้งตระหง่านกลางสวนรกร้างเงียบงัน เหมือนถูกตัดขาดจากโลกภายนอก ไฟจากรถตำรวจสองคันสาดแสงสลัวสลัวเข้าสู่กำแพงสูง มันไม่ใช่เพียงบ้าน แต่กลับดูเหมือนปราสาทที่ซ่อนความลับอันดำมืดเอาไว้ สารวัตรเกรียงไกรเดินก้าวลงจากรถ ดวงตาคมกริบกวาดมองไปรอบๆ ด้วยสีหน้าหนักแน่น แต่เต็มไปด้วยความระแวดระวัง บ้านใหญ่ขนาดนี้ แต่เงียบกริบราวกับป่าช้า เขาพึมพำ ข้างๆ กัน ร้อยตำรวจเอกปณิตา ตำรวจหญิงรุ่นใหม่ไฟแรง ก้าวลงตามมา เธอกอดแฟ้มแน่นอก สายตาเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น และตื่นเต้นปนหวาดระแวง สารวัตรคะ คุณแน่ใจใช่ไหมคะว่าเป็นคดีฆ่าตัวตาย เกรียงไกรยกบุหรี่ขึ้นคาบ สูดลึกอย่างไม่ใส่ใจนัก ก็รายงานบอกมาแบบนั้น แขวนคอตายกลางห้องสมุด ประตูหน้าต่างล็อกจากด้านในหมด จะให้เป็นฆาตกรรมได้ยังไงล่ะ ปณิตากัดริมฝีปากแน่น แต่แววตาฉายแววความสงสัย เมื่อเปิดประตูบ้านเข้าไป กลิ่นอับเก่าแก่ปนกลิ่นฝนลอยอบอวล ผนังประดับด้วยภาพวาดเก่าๆ และนาฬิกาลูกตุ้มที่ยังแกว่งช้าๆ ดัง ติ๊ก ตอก ดังสะท้อนก้องในความเงียบ กลางห้องสมุดชั้นล่างของบ้าน พบร่างของดร.กสิเดช เจ้าของบ้าน ห้อยต่องแต่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ที่ล้มคว่ำ เขาสวมชุดนอน ผมเผ้ายุ่งเหยิง ลิ้นจุกปาก ดวงตาลืมโพลงอย่างน่าขนลุก
ปณิตาหยุดนิ่ง มือเย็นเฉียบ เธอกลืนน้ำลายอย่างผะอืดผะอม น่ากลัวกว่าที่คิดไว้เยอะเลย เกรียงไกรกลับเดินเข้าไปอย่างไม่ลังเล ก้มมองศพแล้วพึมพำ ก็แค่ฆ่าตัวตายธรรมดาธรรมดา นักวิชาการมักเครียดกันแบบนี้แหละ บนโต๊ะเขียนหนังสือ มีจดหมายสั้นๆ เขียนเพียงสองคำว่า ผมขอโทษ ตัวอักษรเบี้ยวๆ กระท่อนกระแท่น ปณิตาหยิบขึ้นมาดูทันที ขมวดคิ้ว ลายมือนี้มันไม่เหมือนกับในบันทึกส่วนตัวที่ตำรวจเก็บได้เลยค่ะ เหมือนคนละคนเขียน เกรียงไกรหัวเราะเบาๆ <laughs> เวลาจะฆ่าตัวตาย ใครมันจะมานั่งบรรจงเขียนหนังสือให้สวยกันล่ะ เด็กใหม่ เธอคิดมากไปนะ แต่ปณิตาไม่ละความสนใจ สายตาเธอไปหยุดที่เชือกซึ่งผูกแน่นเป็นปมซับซ้อน สารวัตร ปมเชือกแบบนี้ คนธรรมดาจะผูกเองได้เหรอคะ แถมสูงขนาดนี้ ศพไม่ได้มีรอยปีนขึ้นไปเลยนะ เกรียงไกรเงียบไปครู่หนึ่ง แต่ยังคงสีหน้าแข็งกร้าว อาจมีวิธี ฉันเคยเห็นมาหลายคดีแล้ว ขณะทั้งสองกำลังตรวจดูเก้าอี้ที่ล้ม เสียงเท้าเบาๆดังขึ้นจากชั้นสองดัง ขึก กึก กึก ปณิตาเงยหน้าขึ้นทันที ได้ยินไหมคะ เกรียงไกรชะงัก มือแตะปืนข้างเอว ใครอยู่ข้างบน ทั้งสองรีบขึ้นไปตรวจแต่ชั้นสอง กลับว่างเปล่า ทุกห้องถูกล็อกจากด้านใน ไม่มีร่องรอยการงัดแงะหรือซ่อนตัว ปณิตาหน้าซีด เธอกระซิบเบาๆ ถ้าบ้านนี้ปิดตาย แล้วเสียงเมื่อตะกี้มันมาจากไหน เกรียงไกรสูบบุหรี่ลึกกลบเกลื่อนความรู้สึกที่สั่นไหวในใจ อย่าเพิ่งคิดอะไรไร้สาระ อาจเป็นแค่เสียงลมกับเสียงฝนก็ได้ รีบไปตรวจสอบพยาน ผู้คนที่เห็นเหตุการณ์ หรือคนที่เกี่ยวข้องกันดีกว่า
ฝนเริ่มซาลง แต่ความตึงเครียดกลับเพิ่มขึ้นในบ้านหลังใหญ่ ห้องสมุดยังคงปิดไม่ให้ใครเข้า สารวัตรเกรียงไกรและร้อยตำรวจเอกปณิตา ก็เริ่มสอบถามผู้คนที่เกี่ยวข้องกับผู้ตาย คนแรก นางลินดา เป็นภรรยาของผู้ตาย สอบปากคำในห้องนั่งเล่นใหญ่ เธอถูกสามี หรือก็คือผู้ตาย ควบคุมและดูหมิ่นเสมอมา เธอบอกว่า เขามักข่มขู่และชอบเล่นเกมทดสอบความอดทนของฉัน แต่ฉันไม่เคยทำร้ายเขาเลยนะ ในคืนเกิดเหตุ ฉันก็หลับอยู่ในห้องนอน จึงไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เธอพูดพลางทำสีหน้าเยือกเย็นเกินไป แววตาสงบนิ่ง ถึงสามีตายกลับไม่มีท่าทีเสียใจแม้แต่น้อย คนที่สอง นายก้องภพ ศิษย์เอกของผู้ตาย สอบปากคำในห้องทำงานของผู้ตาย เคยถูกผู้ตายกล่าวหาว่าขโมยผลงานวิจัย จึงมีความโกรธแค้นผู้ตาย พบ DNA เส้นผมใกล้เชือกผู้ตาย แต่เขาอ้างว่าอยู่หอพักในคืนเกิดเหตุ มีรูมเมทเป็นพยานยืนยัน คนที่สามก็คือนายวิชัย เพื่อนสนิทของผู้ตาย สอบปากคำในห้องครัว พบว่ามีหนี้สินที่ยืมผู้ตายจำนวนมาก ถ้าหากผู้ตายเสียชีวิต หนี้สินก็ไม่ต้องคืน เพราะไม่ได้ทำสัญญา พบรอยรองเท้าอยู่ในห้องสมุด แต่เขาอ้างว่าอยู่ต่างจังหวัดในคืนที่ผู้ตายเสียชีวิต และคนสุดท้าย นางแสงดาว เป็นแม่บ้านอยู่ในบ้านของผู้ตาย เป็นคนพบศพคนแรกและโทรแจ้งตำรวจ รู้เรื่องการทดสอบจิตใจของผู้ตายมาก เพราะเห็นผู้ตายทดสอบกับคนใกล้ตัวเป็นประจำเล่าว่าได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆในบ้านคืนเกิดเหตุ แต่เพราะกลัวมากจึงไม่ได้ออกมาดู
ปณิตาสรุปในใจ ทุกคนเหมือนมีแรงจูงใจ แต่ก็มีข้อแก้ตัวชัดเจน
ค่ำคืนต่อมา ปณิตาเปิดบันทึกส่วนตัวของผู้ตาย มันเขียนไว้ว่า เธอจะทำอย่างไร ถ้าต้องเลือกทางที่ฉันสั่ง เธอจะโยม หรือเธอจะแหกกฎ ปณิตาเข้าใจแล้วว่า ผู้ตายชอบทดสอบความอดทนของคนรอบตัว บันทึกเต็มไปด้วยการทดลองทางจิต เช่นขู่จะทำร้ายตัวเอง ใส่ร้าย สร้างสถานการณ์ลวงตาและอื่นๆ อีกมากมาย ขณะที่อ่านบันทึก ปณิตาได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ เธอไม่เข้าใจฉันหรอก ปณิตาสะดุ้ง มือสั่น พร้อมกับกรีดร้อง เกรียงไกรหัวเราะเบาๆ เด็กใหม่ เสียงลม เสียงฝน อย่าคิดมาก แต่ปณิตากลับรู้สึกว่าเหมือนมีใครอยู่รอบๆ ตัวเธอ สารวัตรเกรียงไกรกับร้อยตำรวจเอกปณิตากลับมาสถานีตำรวจ และเริ่มเชื่อมโยงหลักฐานต่างๆ 1. เส้นผมของนายก้องภพศิษย์เอกอยู่ใกล้เชือก เขาอ้างว่าในคืนเกิดเหตุอยู่ที่หอพัก มีพยานคือรูมเมท แล้วเส้นผมมาติดอยู่ใกล้เชือกที่ผูกคอผู้ตายได้อย่างไร 2. รอยรองเท้าของนายวิชัยเพื่อนสนิท ในห้องสมุด ขัดกับข้อแก้ตัว เขาอ้างว่าไปต่างจังหวัดในคืนเกิดเหตุ ไม่มีพยานยืนยัน แล้วรอยรองเท้ามาจากไหน 3. ลายนิ้วมือนางลินดาผู้เป็นภรรยา บนบันไดเชือก อ้างเป็นปกติที่จะมีลายนิ้วมือเธอ เพราะเป็นผู้อาศัยภายในบ้าน และ 4. นางแสงดาว สาวใช้ภายในบ้าน รู้เรื่องการทดสอบจิตใจของผู้ตายมากเกินไป และได้ยินเสียงหัวเราะในคืนเกิดเหตุ ปณิตาเชื่อว่าฆาตกรต้องรู้จักนิสัยผู้ตายเป็นอย่างดี และวางแผนไว้ล่วงหน้าแน่นอน ปณิตากลับมาที่เกิดเหตุอีกครั้ง ขณะตรวจห้องสมุด สถานที่เกิดเหตุ ปณิตาได้ยินเสียงกระซิบ เกมยังไม่จบ นั่นเสียงใครน่ะ ปณิตาตะโกนถาม แต่ก็ไม่มีเสียงใครตอบกลับมา มีแต่ความเงียบ หรือหูเราจะเพี้ยนไปละ ปณิตาบ่นกับตัวเองเบาๆ
ปณิตาได้สรุปหลักฐานทั้งหมด แต่ก็ยังคาใจอยู่ เพราะหลักฐานไม่ได้ชี้ไปที่ตัวคนร้ายโดยตรง เธอจึงต้องทำแผนขึ้นมา และให้สารวัตรเกรียงไกรช่วยเธอเล่นตามแผนนี้ด้วย เพื่อให้คนร้ายเผยตัวออกมาเอง ปณิตาเอ่ยขึ้น สารวัตรคะ ฉันรู้แล้วค่ะ ว่าใครเป็นคนร้ายในคดีนี้ ปณิตากระซิบชื่อคนร้ายให้สารวัตรเกรียงไกรทราบ แต่หลักฐานเรายังไม่ชัดเจน จึงไม่สามารถทำให้คนร้ายยอมจำนนได้ค่ะ จริงหรอปณิตา เธออย่ามาล้อเล่นนะ การกล่าวหาคนที่ไม่มีความผิด สถานีเราโดนฟ้องกลับได้นะ สารวัตรเกรียงไกรพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงตื่นตระหนก ทำไมเธอถึงคิดแบบนั้น ไหนว่ามาสิ ปณิตากล่าว ได้ค่ะ โดยวิธีฆาตกรรมมันซับซ้อนมากค่ะสารวัตร โดยขั้นแรก กลไกเชือกซ่อนหลังชั้นหนังสือ พอผู้ตายเข้ามาในระยะที่คนร้ายวางแผนไว้ ก็จะโดนกับดักค่ะ ต่อมาจดหมายลาตาย โดยการปลอมลายมือ คนร้ายน่าจะรีบเขียนเพราะเวลากระชั้นชิด และหลักฐานต่างๆ คนร้ายก็น่าจะเป็นคนทำขึ้นเพื่อให้สงสัยคนอื่นๆ และมีเพียงคนเดียวที่สามารถทำสิ่งต่างๆ นี้ได้ นั่นก็คือ
วันต่อมาในห้องสมุดที่เกิดเหตุ สารวัตรเกรียงไกรและร้อยตำรวจเอกปณิตา ก็ได้ทำตามแผนที่ได้วางไว้ โดยทำเหมือนวันเกิดเหตุทุกอย่าง วางกลไกไว้เรียบร้อย หลอกให้ผู้ต้องสงสัยทุกคนเข้ามาในที่เกิดเหตุ อ้างว่าต้องทำการสอบถามเพิ่มเติม ให้ทุกคนเดินไปบริเวณเชือกที่วางกลไกซ่อนอยู่ ทำการปิดไฟภายในห้องพรึบ ภายในห้องมืดสลัว กระตุกเชือกกลไก กึก แล้วก็มีคนโดนผูกคอเหมือนกับผู้ตาย ตกลงมาห้อยต่องแต่ง พร้อมกับด่าสาปแช่งคนที่ทำร้ายตัวเองต่างๆ นานา มีเสียงหัวเราะ บอกว่าจะฆ่าคนที่ทำร้าย และเอาไปอยู่ด้วย เชือกค่อยๆ หย่อนลงมา แล้วคนที่โดนผูกคอก็พุ่งไปบีบคอคนร้าย พูดสิ ว่าแกเป็นคนฆ่าฉัน กรี๊ด อย่า อย่า อย่าทำอะไรฉันนะ ฉันยอมแล้ว ฉันขอโทษ อย่าฆ่าฉันเลย ฉันเป็นคนฆ่าแกเอง เธอพูดเสียงสั่น พร้อมกับยกมือไหว้ขอร้อง ไฟในห้องเปิด พรึบ ใช่ ลินดา ภรรยาของผู้ตาย เธอก็คือฆาตกรนั่นเอง ในที่สุดลินดาก็ถูกจับข้อหาฆาตกรรมสามีตัวเอง เธอแหกปากร้องโวยวายขึ้น เขาชอบทดสอบคนอื่น แต่ลืมไปว่าฉันก็มีขีดจำกัดเหมือนกัน ฉันก็เลยทำแบบเดียวกันคืนไปยังไงล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ผู้ต้องสงสัยอื่นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรง หลักฐาน DNA เส้นผม และรอยรองเท้าที่ทำให้สับสนทั้งหมด เป็นกับดักของลินดาที่เธอทำขึ้นมา เพื่อทำให้ตำรวจสืบสวนผิดทาง สารวัตรเกรียงไกรถามขึ้น ปณิตา เธอรู้ได้ยังไงว่าคนร้ายจะสารภาพ ปณิตาทำมาดเคร่งขรึมอะแฮม ก็คือว่า เธอโดนทดสอบด้านจิตใจมานาน จะทำให้เธอขวัญอ่อนง่าย ก็คงไม่แปลกหรอกค่ะ แค่กระตุ้นเธอนิดหน่อยก็ยอมรับสารภาพแล้ว การเล่นกับจิตใจคนนี่มันน่ากลัวมากๆเลยนะคะ
พูดเสร็จ ปณิตาเดินเข้าไปตรวจห้องสมุดอีกครั้ง และได้ยินเสียงกระซิบพูดขึ้นว่า เกมยังไม่จบ เสียงใครอีกเนี่ย อย่ามาล้อเล่นนะ ปณิตาตะโกนขึ้น สารวัตรเกรียงไกรถอนหายใจหนัก เด็กใหม่ พักก่อนเถอะ อย่าให้จิตใจเล่นงานเราเอง บ้านหลังนี้ยังคงเก็บความลับบางอย่าง และเกมยังไม่สิ้นสุด
ฟังจบแล้ว หากอยากออกไปอย่างปลอดภัย กด Subscribe ซะ รั้วไม้ที่ผุพังจะคงอยู่ได้ก็ต่อเมื่อคุณกดไลค์ และอย่าลืมสั่นกระดิ่ง ไม่งั้น กระดิ่งจะสั่นเองตอนเที่ยงคืน